Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else.
แต่เพิ่งเดินออกมาจากทางเข้าของนักกีฬานะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปดูบริเวณรอบๆสนามหน่อยว่านอกจากภายในสนามการแข่งขันแล้ว เขามีจัดบูธจัดอะไรยังไงบ้างสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ ไป
When you're mine, oh mine, mine, oh mine, treasure, that is what you are.
เดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านหน้าเลยดีกว่าค่ะ ว่าเขามีจัดบูธสำหรับผู้ชมนะคะที่มาซื้อตั๋ว แล้วก็มีอะไรให้ผู้ชมได้ดูกันบ้าง ตรงนี้เป็นที่บริเวณเหมือนขายตั๋วค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้มาซื้อตั๋วกันก่อนที่จะเข้าสนาม
So blue, you're everything I see in my dreams.
เข้ามาด้านในนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นบริเวณที่มีจัดบูธของเอ่ออุปกรณ์กีฬาที่เป็นสปอนเซอร์สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
So fine. Oh, girl, I'm gonna show you when you're
เนี่ยก็มีในส่วนของเสื้อผ้า ไม้แบตค่ะ รองเท้านะคะ
That is what you are. Honey, you're my golden star.
ไม้รุ่นใหม่ ทำไมด้ามใหญ่จัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ายูโรค่ะ ตอนแรกเงินมาก็ประมาณ สี่สิบสาม บาทกว่าๆ โอ้โห ก็ เจ็ดพัน กว่าบาทเนาะ <laughs> วางไว้ก่อนที่เดิม <laughs> อุ๊ย แอบเห็น น้องเมย์ค่ะ พร้อมลายเซ็นด้วย รุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่นที่น้องเมย์ใช้ สีสันสดใสค่ะ เขียวฟ้า กิฟใหญ่มาก ด้าม ใหญ่
But you walk around here like you wanna be someone else.
I know that you.
เราเดินมาดูตรงนี้ค่ะ มันจะมีในส่วนของที่เป็นสายการแข่งขัน ให้เราได้ชม
Oh, girl, I'm gonna show you when you're mine, oh mine.
นี่ค่ะ เป็นโซนที่มีสายการแข่งขันนะคะ ในแต่ละประเภททั้งห้าประเภทค่ะ ชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายคู่หญิงคู่แล้วก็คู่ผสมนะคะ ที่มีการแข่งขันในครั้งนี้
You know you can make my wish come true. If you let
อ๋อ ตอนนี้ที่โชว์อยู่ยังเป็นสายการแข่งขันของสำหรับรอบ qualify ค่ะ ที่ทำงานแข่งขันกันในวันนี้สำหรับสาย main draw นั้นยังไม่ได้มีขึ้นมา เพราะวันนี้เป็นวันอังคารนะคะที่เราอยู่ในสนามนะ ตอนนี้เลยคือวันเริ่มแรกสำหรับการแข่งขัน ที่มีการแข่งขันรอบ qualify คือทุกประเภทตอนนี้ ชายเดี่ยวหญิงเดี่ยว ชายคู่หญิงคู่แล้วคู่ผสม ก็มีแข่งรอบ qualify หมดเลยนะคะ ก็จะมีชื่อนักกีฬาไทยอยู่บ้างค่ะ ชายเดี่ยวก็มี แล้วก็จะเป็นในประเภทคู่ผสม ก็จะมีนักกีฬาไทยที่ลงแข่งขันในวันนี้นะคะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่เรียกว่า เอ่อ ที่บริการให้สำหรับขึ้นเอ็นค่ะ
Treasure, that is what you are.
ขึ้นเอ็นไม้แบตให้กับนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นเอ็นขาด เอ่อ มีปัญหาไม้หักหรืออะไรแล้วแต่จะเป็นของสปอนเซอร์ที่เขาดูแลในเรื่องของ Yonex นะคะ นี่ค่ะก็จะมีนักกีฬาเอาไม้มาขึ้นเอ็นกันเยอะมาก
You are my treasure. You are my treasure.
ก็จะมีเขียนชื่อกันเอาไว้ที่ไม้เลยค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ แหม เห็นแอบเห็นไทยแลนด์แวบๆ ของน้องแนทนิชาออนจินดาพลค่ะ ก็เนี่ยค่ะถึงเวลาก็มาขึ้นเอ็นไว้แล้วก็ต้องเดินมาดูเองว่าไม้ของเราเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วก็รับไม้ไปได้เลยค่ะ เขามีบริการให้สำหรับที่เป็นไม้แบตยี่ห้อโยเน็กซ์
You know you can make my treasure come true. You are my treasure. If you let me treasure you, you are my treasure. If you let me treasure you.
เจ้าหน้าที่ที่จะเป็นผู้ที่ขึ้นเอ็นที่นี่ได้คือจริงๆแล้วต้องผ่านการฝึกของบริษัทมาเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าไม้แร็กเก็ตของนักกีฬาที่แข่งขันระดับโลกแบบนี้เนี่ยเขาจะขึ้นเอ็นกันค่อนข้างตึงมาก เพราะฉะนั้นถ้าจะให้คนทั่วไปที่ไม่ได้มีทักษะทางด้านการขึ้นเอ็นแบบนี้มาขึ้น ไม้อาจจะหักได้นะคะ เพราะว่าต้องดึงตึงจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องต้องมีประสบการณ์ล้วนๆ เพราะว่าไม้ถ้าดึงไม่ดีดึงไม่สวย บางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมไม้ถึงเป็นลูกกลมๆแป้นๆ บางทีอาจจะรีเกินหรือกลมเกิน อันนั้นคือการดึงของแต่ละเส้นทางตรงกับทางขวางไม่ balance กันนะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้คือพวกที่ train แล้วก็ฝึกมาอย่างดี ที่จะมาขึ้นให้กับสำหรับนักกีฬาระดับโลกค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูบรรยากาศในสนามการแข่งขันกันค่ะ
If you let me treasure you. If you let me treasure you. Oh, oh. Treasure, yeah, you, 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 you are, you are my treasure. You are my treasure.
ข้างในนี้ก็เป็น บรรยากาศของสนามการแข่งขันเลยค่ะ ต้องบอกว่า คนที่นี่ให้ความสนใจมากเลย นี่เป็นเพียงการแข่งขันในวันแรก แล้วก็เป็นรอบคัดเลือกนะคะ ซึ่งมือดังๆนั้นอาจจะยังไม่ลงทำการแข่งขัน แต่ว่าท่านผู้ชมลองสังเกตผู้ชมที่เข้ามานี่คือซื้อตั๋วนะคะ ไม่ได้ชมฟรี แต่ว่า คนเยอะมากทีเดียวเหมือนกันค่ะ
You are my treasure. You are my treasure. Yeah, you, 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 you are treasure. Treasure. That is treasure. You are my treasure. Honey, you're my golden star. You are my treasure. You can make you are treasure. True. You are my treasure. If you let me treasure you, you are my treasure. If you let me treasure you. Oh, oh.